สนับสนุนโดยรู้ใจ .com ประกันภัยรถยนต์ออนไลน์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยุคก่อนคนต้องขุดทองหาเหมืองขุดทองกันในยุคนี้คนขุดเงินกันค่ะคนขุดสกุลเงินออนไลน์กันจนมีคนแจ้งซีมาว่าพันทิปเนี่ยแทบไม่มีการ์ดจอขายเลยทีเดียวซีขอไปสำรวจสักหน่อยค่ะว่าไม่มีจริงๆหรือเปล่า
กระแสสกุลเงินดิจิทัลในไทยปีนี้บอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน หลายคนหันมาขุดเงินเอง จนทำให้การ์ดจออุปกรณ์สำคัญของการขุดเงิน Bitcoin หมดตลาด ทีมงาน Daily C3 ลงพื้นที่ตรวจสอบสำรวจห้างพันทิป สอบถามข้อมูลจากหลายร้านค้า พบข้อมูลตรงกันว่าการ์ดจอทั่วไปยังมีขายค่ะ จะขาดตลาดเฉพาะรุ่นยอดนิยมเพื่อเอาไว้ใช้ขุด Bitcoin ธรรมชาติการ์ดจอไม่ได้ผลิตออกมาขายเยอะอยู่แล้วล่ะค่ะ ปกติเครื่องที่ใช้ขุด Bitcoin จะใช้การ์ดจออย่างน้อยๆ 6 ตัว ซึ่งวันนี้ถ้าคุณเดินเข้าร้านขอซื้อทีละเยอะๆ ร้านก็จะไม่มีขายอยู่แล้วล่ะค่ะ บางร้านเองแม้จะมีของก็จะไม่ขายแยก แต่จะขายสั่งแบบประกอบคอมพิวเตอร์แทน ส่วนราคานั้นบางร้านก็ราคาเท่าเดิมนะ บางร้านก็ขยับสูงขึ้นตามราคาซัพพลายเออร์ เงินสกุลดิจิทัลยังไม่มีกฎหมายไทยมารองรับ เพราะฉะนั้นคนที่สนใจศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนนะคะ
แน่นอนค่ะ มีโอกาสเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี Daily C3 เกาะติดนะคะ มาติดตามเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin กันต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ